นี่ฮะ อันนี้คือบรรยากาศภายในห้องนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาบเองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปรีวิวโรงแรมราคาหลักพันแต่วิวหลักล้านนะครับนี่ ใครอยากจะ มาแบบผมนะครับต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับโรงแรมถูกมากนะครับโดยเรา จองโดยการใช้ คนละครึ่งไม่ใช่ดิเราเที่ยวด้วยกันนะครับ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมปาหนันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบรรยากาศโรงแรมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะครับไปกันครับนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปยังทางเดินขึ้นห้องนะครับซึ่งทางเดินขึ้นห้องของโรงแรมแห่งนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก่อนที่เราจะขึ้นห้องนะครับก็จะผ่านหน้าสระว่ายน้ำก่อนนะครับนี่เป็นสระนะครับ นี่ผมมาดู นี่ครับ อันนี้คือสระว่ายน้ำนะครับ มีหลายสระมากที่นี่นะครับสามารถเลือกที่จะ ไปเล่นสระไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยังอีกสระหนึ่งซึ่งอยู่บนชั้น 5 นะครับซึ่งเป็นสระที่สามารถเห็นวิวได้สวยงามมากนะครับตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นห้องนะครับนี่ ก็จะเป็นทางเดินขึ้นห้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรีวิวในห้องเหมือนกันนะครับห้ามพลาดคลิปนี้ ไปกันครับ มีที่ให้เรานั่งแบบหลายที่มาก มีหลายวิวครับ นี่ แล้วก็มีแบบที่นั่งแบบนี้ให้เรานั่งด้วยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู ตรงนี้ นี่ครับ มันดีจริงครับโรงแรมแห่งนี้ เงียบสงบ นี่ครับ นี่เป็น ตรงนั้นก็คือห้องที่มันมีสระน้ำส่วนตัวนะครับจะเล่นตอนไหนก็ได้อยู่หน้าระเบียงเรา นี่ก็มีเป็นที่เดินลัดเลาะนะคะ นี่ครับ น้ำน่าเล่นมากนะครับเนี่ยดูบรรยากาศกึ่งรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มีคนเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะ นี่ฮะ มีเป็นแบบ มีหลายสระนะครับสระเด็ก ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เราสามารถเล่นเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ส่วนห้องตรงนั้นนะครับที่ทุกคนเห็นตรงนู้นนะก็จะเป็นห้องที่แบบติดสระเลยลงมาเล่นสระได้เลยนะครับ นี่ เงียบสงบครับเงียบสงบจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ติดกับ มีสระน้ำส่วนตัวนะ เป็นกึ่งรีสอร์ทนะครับสถานที่แห่งนี้ นี่ครับ ดีดีจริง นี่ฮะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นล็อบบี้นะฮะล็อบบี้จะอยู่ฝั่งนู้น นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ห้องผมนะอยู่ชั้น7เห็นวิวทะเลฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารที่เอาไว้กินข้าว breakfast นะครับ นี่ มีฟิตเนสด้วยนะที่นี่เนี่ย นี่ครับฟิตเนสก็อยู่ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับเนี่ยทางเดินไปที่ห้องของเรานะครับซึ่งห้องผมนะครับจะอยู่ ตรงนู้น อยู่ชั้น7ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผม จะพาทุกคน เดินขึ้นไปไม่ใช่เดินดิขึ้นลิฟต์ ไปดูในห้องนะครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหน นี่ก็จะเป็นบริเวณ หน้าล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กินข้าวนะครับอาหารเช้า นี่ก็เป็นหน้าล็อบบี้นะครับ นี่ตรงนั้นก็คือที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ นี่หน้าล็อบบี้ มี activity ด้วยนะทุกคน นี่ สามารถปีนหน้าผาได้นะฮะเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นต้องมาแจ้ง กับทางโรงแรมนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยังชั้น 7 นะครับเขามี จุด viewpoint อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสระที่อยู่ชั้น 7 แต่ว่าขึ้นทางไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง ข้างล่างนี่ก็จะเป็นสระนะครับมีห้องที่มีสระส่วนตัวด้วยนะใครอยากจะมาก็สามารถไปเลือกได้เลยนะครับในแอปนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระเหมือนกันนะครับ นี่ โรงแรมเขาสวยงามนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปยังจุดพีคของโรงแรมแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ชั้น 5 นะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่สามารถเห็นวิวแบบพาโนรามาเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับผมว่ามันสวยมากๆครับไปกันครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับตอนเย็นนี่คือแบบโอ้โห ดูฮะ นั่นคืออ่าวนางนะครับหน้า นั่นตรงนี้นะครับเป็นอ่าวนางหมดเลยนะฮะ นี่บรรยากาศเงียบสงบสบายนะครับ นี่ฮะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับ นี่หน้าผาอยู่ฝั่งนี้นะ โอ้โห นี่ครับ นี่คือสระว่ายน้ำนะครับ ที่อยู่บนดาดฟ้าชั้น 5 นะครับ โอ้สวยงามมาก คือวิวโคตรดีเลยนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ดูครับ วิวแบบ มีเก้าอี้ให้เรานั่งแบบสบายนะฮะ ดูครับ คือสามารถไปนั่งได้เลยนะครับ นี่อยากให้ทุกคนดู นี่นะครับ อันนี้อยู่ชั้น 5 นะครับ เขามีหลายสระมาก เราสามารถเลือกว่าจะมานั่งสระไหนนะครับ นี่ ดีงาม ดีงามมากครับ ดูครับวิวแบบ panoramic นะครับ พาโนรามา 360 องศานะฮะ สวยงามจริงๆ นี่ครับ ตรงนี้คือเห็นวิวเลยนะครับ นี่ผมอยากให้ทุกคนดูวิวด้านหลังผมนะครับ สวยงามมาก ข้างหลังผมนะครับ นั่นก็คืออ่าวนางนะครับ มีสามารถเห็นวิวอ่าวนาง แล้วก็เห็นวิวหน้าผาตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆ อยากให้ทุกคนมามากเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่มีคนนะครับ ใครที่ชอบ privacy นะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงนี้นะครับ แล้วก็โรงแรมถูกมากมาก ผมบอกเลยถูกมากครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะไปว่ายน้ำเล่นนะครับ ดูดิ ตอนนี้คือบนดาดฟ้าตรงนี้นะครับ มีผมอยู่คนเดียวเลย privacy มากนะครับ ผมจะพาทุกคนไปรีวิวห้องที่ผมพักนะครับ ห้องผมอยู่ชั้น 7 นะครับ เห็นวิวทะเลสวยงามมาก เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ ว่ามันจะสวยงามมากขนาดไหนนะครับ ห้ามพลาดนะครับ
อันนี้คือหน้าห้องนะฮะระเบียงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องนะครับนี่จะมีคีย์การ์ดนี่ฮะอันนี้คือบรรยากาศภายในห้องนะครับ นี่ลมเย็นสบายครับ วิวทะเลเลยนะครับ นี่ก็ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะนี่ห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก็ห้องน้ำก็ใหญ่อยู่นะนี่ฮะบรรยากาศภายในห้องน้ำก็แบบนี้นะครับ ห้องน้ำใหญ่มากนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นไฮไลท์อยู่ตรงนู้นนะครับเพราะมันเป็นระเบียงซีวิวนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องใหญ่มากครับ ก็ถ้าราคาปกติในช่วงปกตินะครับ ราคาห้องเนี่ยทะลุ 2,000 เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะฮะ ถูกมากๆ คุ้มด้วย รีบๆจองกันนะฮะ ถ้าใครอยากมานะฮะ มากระบี่ นี่ก็มีทุกอย่างครับ Facility ครบทุกอย่างนะครับ เตียงก็นุ่ม มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ นี่เดี๋ยวไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันเป็น sea view นะครับ ห้องนี้ชั้น 7 เห็นแบบ 360 องศาเลย นี่นะครับ นั่นก็คือ อ่าวนางนะครับ นี่ ก็มีเก้าอี้นี้ด้วย นี่ ให้เรานั่งแบบ ทำงานชมวิวไปนะครับ ตอนนี้คือลมเย็นสบายมากนี่ ให้ดู แบบมุมกว้าง นี่ ดูดิ โอ้โห เย็นสบายนะครับ วิวที่นี่คือดีมากๆ แล้วก็นั่นคือข้างล่างที่เราไปเมื่อกี้นะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ย ก็เป็นสระว่ายน้ำบนดาดฟ้านะครับ นี่เราก็จะเห็นภูเขานะครับ วิวภูเขา พร้อมด้วยวิวทะเลตรงนี้นะครับ นี่ อ่าวนางนะครับ บรรยากาศตอนนี้ที่อ่าวนางก็คือเงียบนะฮะซบเซาหนักเลยเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็ตอนนี้ก็คือราคาห้องพักก็คือถูกนะครับ ไม่แพงเลย นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับนี่ บรรยากาศนะครับ เขามีที่ตากผ้าให้เราด้วยนะครับ คือพร้อมทุกอย่างเลยแหละ ตอนนั้นก็จะเป็นที่กินข้าวนะ นี่ฮะ บรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องใหญ่มากๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า จองราคาถูกแต่ได้ห้องเล็กไม่ใช่นะฮะ ราคานี้คือถูกแล้วก็ได้ห้องใหญ่ด้วยนะครับ ตอนนี้ นี่